ที่ใส่ตาม
ให้ไปเจอนี่นะแต่ลูก อันใจ เม็ด
ไม้ไผ่นี่ที่ทำไอ้นี่อันไม้ไผ่
ไม้ไผ่ไหว้กลุ่ม
ค่ะ 75 แล้ว
75 แล้ว แต่ว่าตายังดีนะคะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ไปตรงไหนแล้วก็ ไอ้ยะ ซึ่งน่ะ เดี๋ยว ตู้น่ะ ตัวเลยที่มันไปหนามิ่งมาหนามา เอาไปมาหนา
เอาเลย
เดี๋ยว
ไม่รู้ ไปรู้ที่
เฮ้ย มาตามลงอีกก็ไปตรงไหนกินนี่นู่น
ไม่ เอาไปลงอีกไป เดี๋ยวก็นอนอยู่
น่าว่า
โอ้ นี่ใช้ฝาหม้อมาทำเป็นรูป
ฝาหม้อ
อ่ะ ดีนะ
มันกลมเลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวตึงเต็มเดี๋ยวยังไม่เจอเลย ก็เดี๋ยวนี้ ก็เดี๋ยวตัวนี้ ได้ แต่ตึงนะ ตัวที่ไม่ แต่ตึงจะบอกว่าตัว ตึงละ
เป็นไหม
ไม่รู้ รถจะไปยังไงอะไรจ้ะ
นะ ว่าเขาหลุดจะเลย
จะไปเด็ดไหน อ๋อ เออ
เหมือนหลังด้านนี่แหละ เดี๋ยวไปมือกัน
เดี๋ยวไปส่ง ไปส่งมือ
เด็กนุ่มบอกลูกเองไม่ได้ตั้ง แต่ว่าลูกเองไปทุ่ง เออ แต่มีคนไปทุ่งแล้วก็ไปด้วยจะเดินไปแล้ว
นี่ทำตัวแล้ว ทำตัว
หัวลูก
อ๋อ นี่ต้องเอาค้อนมาทุบกัน
จ้ะ มันจับไม่เข้า
ให้มันชิดกันเลยนะ
ให้มัน อย่ามันรั่ว
ใช้เครื่องทุ่นแรงฮิตๆ นะ
ก็ขึ้นมาไม่ให้ ขึ้นมาไม่มาเลย ไอ้นี่ว่ากักตัวเลยกันละ ไป ก็ขึ้นมาไม่เหมือนกัน มาเร็วมาต่อ
นะคะนี่
วันหนึ่ง
วันหนึ่งเหรอ
กะตาแต่โป๊กกันตาแต่โป๊กตรงนี้ตรงนี้มันวันหนึ่งตึงไอ้นี่
อันนี้เขาเรียก
กัดอยู่กะ วันหนึ่ง2 วันหน่อย
ตามช่องวัน
กะ
อันนี้เขาเรียกทำอันนี้เป็นอะไรเป็นตะกร้าเออเป็นอะไรอะคะกระถางเออ
เป็น ตั้งใจดอกไอ้ต้นไม้นู่นนะนู้ก็เอาไปใจตั้งดอกไม้นู่
อ๋อ
ต้นไม้นู่
อ๋อนี่เขาสั่งมาเหรอคะนี่
ก็ตั้ง
ออเดอร์จากไหนอะบุได้สั่งเหรอคะ
ลูกบ่าวเลยอยู่ก้นเกตนู่
อ๋อเขาสั่งไปขายเออ
เที่ยวไปใจจังหวะ
อ๋อเดี๋ยว
แต่ตึงเปื่อนเปื่อนไกยองกัน
อ๋อตึงมันทนไหมอะคะนั้นยายต้องเอาไป
ถ้าว่าอยู่ที่เรามันตุ้นเนี่ยมันไม่ทุกคน
อ๋อต้องไว้ที่เรามิดเลยนะช่างทำมันคือมีกระถางถึงไงล่ะมีดอง
มีลำกวัดแต่ก็จ๋านางโกง
อ๋อ
ตั้มหยุดทุกวันนี้ไม่ใจได้หยุด
ค่ะ นี่เดือนหนึ่งนึงได้สักกี่หน่วยอะต่างรวมแล้ววันต่างมดต่างเพนะ
นั่งแต่ว่าตั้มปลอมกันนั้นมันได้จริงหนึ่งดาวที่อันน้อย
สิ่งหนึ่งเสียหน่วย
ดาวห้าน้อย
อ๋อต่ำพรมเลย
กันได้ต่ำจ๋ามั่งต่ำนางมั่งต่ำ
รวมแล้ว
โกงมั่ง
เดือนหนึ่งจักกี่สิบหน่วยอะคะนั่น รวมแล้วเดือนหนึ่งนึงจักกี่สิบหน่วย
ที่ว่าจริงหนึ่งอาน้อยกับเรา
20
20น้อยได้ก็มันทำไมว่าเปลือน
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะกองกันจ่ายเวลากี่วัน
วันเดียวกับเจ๊แต่นะ
อ๋อค่ะนั่งอะคะนั่งกันกี่วัน
นั่งกันวันหนึ่งไม่เจ๊
ค่ะ อืมตึงขายดีไหมราคาอยู่พื้นนี้กระทั่งนี่ก็ขายไปต่อได้อะคะ
200
200นู่นนะ นั่งอะคะ นั่ง
นั่งกันน้อย200
เนี่ยนะ
นี่200 200มั่ง300มั่งไอ้เต้านี่ก็300
อ๋อค่ะ
นางก็250ไปก็หนอ
นั่น
อืม อันนี้ตะกร้านี่สวยนู่นนะนั่น จ่ายได้กี่สิ่งต่างหมดอะคะมีคลุมมีอะไรเหรอ
กลุ่มแล้วก็จอกก็ไหว
จอกคืออะไร
จอกมันอยู่บนกวนกันเลยตอนเต้าๆมันตอนเปล่า
อ๋อ
ก็เรียกว่าจอก
อ๋อค่ะตึงกับไหว้ไหมไพ่
ไหว้กับกลุ่ม
ไหว้กับกลุ่มจอก
ไหว้กลุ่มจอกอันนี้มันตามจริง
อ๋อ อ๋อแล้ววันนี้ตะกร้านี่ใช้เวลากี่วันนี้คะ
อันนี้เราตามวัน
อ๋อนี่ตะกร้านี่น้อยแต่ใด
มันเจกับซักไอ้นี่มันเหลาตำม่วงมัน
เออ ค่ะตึงนี้น้อยแต่ใดอะคะน้อยนี้
250
อ๋อค่ะ <laughs> ค่ะ
เรกาคนเรใกล้ไม่ใช่เป้ง
อ๋อมันค่ะ สั้นอยู่กับบ้านนี่นะ
กา
เดือนหนึ่งนึงได้กี่บาทอันนี้
ไม่แน่นอนหลังที่ก็ต่ำ ถ้าก้นตกกลุ่มก็ไปเอาให้ไม่ได้ก็ไม่จะได้ต่ำกันเนี่ย
ค่ะ เดือนหนึ่งนึงได้หลายบาทไหม
ได้เรา2,000
เรือมึง
5,000เบิ้ลแต่ยังไม่
เออ
เออ
เป็นวิทยากรตอนนั้น
ก่อนอบรมเองกันเนอะคะ
ก็มาเลยมาหายไปโจ้นาย
อืม
หลายคนเลยเลย
ตึงใหญ่ช้อนไหนได้มั้งอะกระตุกซิ่งเนี่ยนะ
นั่นเอากล้องเอาได้ไปทำแบบนั้นนะ
ค่ะแล้วนี่ตัวใหญ่เองอันใหญ่ใหญ่สร้างเออใหญ่สร้างอันนี้มานานแค่ไหนแล้วอะคะตั้งแต่กี่ปีได้อะคะ
ทำตั้งแต่ อายุ30 ปีแล้วนะ
อ๋อค่ะทำมาตลอดเลยนะ
อืม จ้ะ
ตึงแล้วนี่แล้วในบ้านนี่มีใครรับช่วงต่อมั่งไหมนี่ถือสั้นเป็น
เด็กมันทำได้นะแต่ว่ามันทำไม่ช่วย
อ๋อค่ะ
ช่วยเองนะ
อืม นี่แล้วหลังจากนี้นี่คิดว่ามันอีสู้ได้ไปไหมอันนี้
แต่เด็กมันยังงานอื่นทำไอ้นี่มันตุ่มกับมันจูนเลยแต่ถ้ามันรักไอ้งานนี้ ก็ไม่จูน
อืม
อันนี้มันทำอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ได้อยู่ เฝ้าอยู่กันเนี่ยแต่ทำงานได้เวียกัน
ค่ะ อืม
ดีว่าตุ่มบ้าน
ค่ะ เออตึงคลุมไรบ้านเรายังมีมาร์กนี่นะ
มา
ค่ะ อืม
ไม่ลืมแล้วยังไงเกยาหวานเนี่ยจะได้อยู่ดันตาเลย
เอาซื้อไปไม่ได้ผม
ลืม เลยไปเลย
ไปเดี๋ยวไปไม่ได้
อะไรไปนะ ไปได้
เอาไม่อยู่มาเลย